สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้แท็บเล็ตนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้จะเริ่มเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ผมจะพูดถึงการสร้างไฟล์เอกสารบนบริการที่มีชื่อว่า Google Docs ซึ่งบริการนี้นะครับคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ไฟล์งานเอกสารนะครับได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้วก็รวมไปถึงจัดการมันได้จากที่ไหนก็ได้ ขอเพียงคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ งานเอกสารและแบบฝึกหัดที่คุณครูเคยทำแล้ว ต้องเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั้น มักจะเกิดปัญหาคือ ต้องเปิดจากเครื่องเดิมตลอดเวลา ดังนั้นถ้าคุณครูสามารถจะดึงงานเอกสารที่ทำไว้แล้ว มาแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้ จะช่วยให้คุณครูสะดวกในการตรวจงานต่างๆ ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การบริการของ Google Docs นั้นทำให้เราสามารถสร้างเอกสารผ่านทางหน้าเว็บได้ทันที โดยมีความสามารถใกล้เคียงกับ Microsoft Word แต่สำหรับ Google Docs เมื่อเราสร้างงานเอกสารเสร็จแล้ว ไฟล์เอกสารของเรานั้นจะถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ Google จะทำการเรียกมาแก้ไข และใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้น Google Docs ยังมีข้อดีอีกมากมาย เช่น เราสามารถแก้ไขเอกสารไฟล์เดียวกันได้พร้อมๆ กันหลายๆ คน สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ใครเข้ามาดูไฟล์ หรือแก้ไขไฟล์ก็ได้ มีระบบสำรองไฟล์อย่างต่อเนื่อง ถ้าเผลอลบไปก็ยังสามารถดึงข้อมูลย้อนหลังกลับมาได้ครับ บริการ Google Docs เนี่ยเป็นบริการฟรีนะครับ แต่ถึงแม้มันจะฟรี มันได้รับความเชื่อมั่นนะครับจากบริษัทระดับโลกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายการบิน Virgin America นิตยสาร National Geographic นะครับ แล้วก็รวมไปถึงบริษัทผลิตรถยนต์อย่างจากัวก็นำเอา Google Docs เนี่ยมาใช้งานในองค์กรจริงของตัวเองนะครับอาลองเปลี่ยนบรรยากาศครับ จากการทำงานเอกสารแบบเดิมๆ ลองเปลี่ยนมาใช้ Google Docs แบบออนไลน์ดูนะครับ แล้วคุณจะค้นพบว่ามันง่ายกว่าที่คิดซะอีกนะเนี่ย